ทำไมสามีถึงทำดีกับคนนอกมากกว่าคนในบ้านนะครับ ใครนะครับที่กำลังพบเจอนะครับเหตุการณ์ที่เหมือนว่าเวลาคนนอกนะครับสามีจะพูดดีพูดหวานพูดเพราะนะครับแล้วก็จะชอบช่วยเหลือนะครับแต่กับคนในบ้านกับภรรยาเนี่ยก็จะพูดก้าวร้าวห้วนๆรุนแรงนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีมารยาทกับคนในบ้านนะครับแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนที่ต้องทำดีจริงๆต้องคนในบ้านก่อนไหมทำไมกับคนนอกดีดีมีมารยาทจังเลยวันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับข้อที่หนึ่งนะครับคือเขาต้องการความเป็นคนสำคัญนะครับหรือจริงๆแล้วเขาอาจจะเคยเป็นคนสำคัญกับเราแล้วก็พอมีลูกแล้วก็ถูกลดความเป็นคนสำคัญนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับภรรยาหลายคนเนี่ยก็มักจะเหมือนกับว่าเห็นข้อเสียของสามีเยอะแล้วก็มาตำหนิข้อเสียสามีต่อหน้าเขาแล้วก็ทำให้เขารู้สึกด้อยค่านะครับแล้วก็เขาต้องการความเคารพนะครับแต่เวลาไปข้างนอกนะครับคนนอกเขาจะเห็นภาพแต่ว่าเขาทำงานเก่งเขาจะมีอำนาจมีหน้าที่การงานที่ดีนะครับทุกคนก็เลยเคารพเขาเขาก็เลยได้รับความเคารพได้รับความเป็นคนสำคัญเขาก็เลยมีมารยาทหรือทำดีกับคนนอกครับเพราะเขาไม่อยากสูญเสียตรงนี้แต่กับคนในบ้านก็คือเขาสามารถเป็นตัวเองนะครับเป็นเด็กคนหนึ่งได้เป็นคนที่นิสัยไม่ดีได้นะครับแล้วก็เลยโดนภรรยาตำหนิแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเออในบ้านเขาก็ทะเลาะคืนหรือปลดปล่อยอารมณ์ต่างๆข้อที่สองครับคือคนนอกมักจะไม่ค่อยขัดแย้งความคิดกับเขาไม่เหมือนคนในบ้านครับคือเป็นธรรมดานะครับที่เวลาคู่ชีวิตแต่งงานกันอ่ะบางทีเรามักจะหาคนที่ตรงข้ามมาเป็นคู่ชีวิตนะครับและเวลานิสัยตรงข้ามหรือพฤติกรรมอะไรตรงข้ามเราก็จะมีชุดความคิดอะไรที่ตรงข้ามหลายอย่างครับต่างกับคนนอกครับบางทีเขาทำงานที่เดียวกันเขาเรียนจบจากที่เดียวกันแล้วก็ทำให้เขาอ่ะมีทัศนคติหรือ mindset ตรงกันก็เลยไม่ขัดแย้งกันและโดยส่วนใหญ่เขาก็จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับคนนอกแล้วต่างกับคนในบ้านนะครับที่เป็นการจูนเข้าหากันนะครับซึ่งต่างคนก็อาจจะต่างไม่ยอมกันนะครับบางทีภรรยาก็อาจจะมีดีกรีที่สูงกว่าสามีแล้วก็สามีก็อาจจะมีหน้าที่การงานไม่เท่ากับภรรยาครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือชุดความคิดก็จะเริ่มขัดแย้งกันพอความคิดขัดแย้งกันก็นำไปสู่การทะเลาะกันนะครับแล้วทำให้เวลาที่คุยกันในบ้านเนี่ยก็จะคุยกันเต็มที่มากเลยก็คือจะปลดปล่อยความรู้สึกสัญชาตญาณหรืออะไรต่างๆโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยเขาก็ต้องการความเคารพจากภรรยาตัวเองแล้วเมื่อไหร่ที่ภรรยาไม่เคารพเขาก็จะใช้ความก้าวร้าวในการบังคับทำให้ภรรยาเคารพมากขึ้นนะครับแต่ก็จะไม่เป็นผลนะครับเขาก็เลยออกไปหาการเคารพจากข้างนอกครับโดยเฉพาะหลายคนนะครับให้เราเข้าใจกลไกก่อนว่าจิตใต้สำนึกเราเนี่ยจะรักษานะครับหรือยึดมั่นความเชื่อของตัวเองครับเพราะนั้นใครที่มีการขัดแย้งทางความเชื่อก็จะเป็นศัตรูกันนะครับเพราะนั้นในบ้านเนี่ยเวลาขัดแย้งกันศัตรูกันมันหนีไปไหนไม่ได้แต่ถ้าคนนอกเนี่ยขัดแย้งกันก็จะเลิกคบได้นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือใครที่มีความคิดเห็นเดียวกันก็จะเป็นเพื่อนกันสนิทกันคุยกันรู้เรื่องคุยกันถูกคอนะครับข้อที่สามนะครับก็คือเวลาในบ้านเนี่ยเรามักจะเผยธาตุแท้ ออกมานะครับ อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมทำงานรับเหมาเนี่ยเวลาผมไปทำงานข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นคนดูมีมารยาทกับคนนอกนะครับ ก็คือจะไหว้สวยจะขอบคุณจะสวัสดีจะอะไร เพียงแต่ว่าเวลาเราไปทำงานข้างนอกนานๆเนี่ยความเครียดมันก็สะสมนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะมาระบายความเครียดไว้ในบ้านนะครับ หลายครั้งภรรยาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกับคนนอกพูดดีกับคนในบ้านพูดไม่ดี เพราะจริงๆแล้วก็คือว่าเราต้องการแสดงความเป็นตัวเอง เราก็ต้องการปลดปล่อย เพราะว่าถ้าเกิดเราแสดงความเป็นตัวเองข้างนอก เขาก็จะไม่ให้งานเรา เขาก็จะไม่สนับสนุนเรา เขาก็จะไม่คบกับเรา เขาก็รู้สึกถูกคุกคามหรือเสียมารยาท โดยเฉพาะการที่เราต้องไปดีลงานกับคนที่ใหญ่โตกว่าเราทางหน้าที่ตำแหน่งและชี้เป็นชี้ตายเกี่ยวกับธุรกิจหรือการทำงาน เราก็ต้องกดด้านที่เป็นตัวเอง ด้านที่เราอยากเหนือกว่าเขาอะไรแบบนี้ แล้วสุดท้ายเราก็มาปลดปล่อยในบ้าน และนั่นนะก็คือเป็นที่มาของการมีปัญหาว่าทำไมผู้ชายจึงมักทำดีกับคนนอกบ้านแล้วทำไม่ดีกับคนในบ้านครับ สำหรับคุณผู้ชายหลายคนนะครับที่มักจะมีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์กับคนในบ้านนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีผลเสียเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้ภรรยาและลูกเป็นซึมเศร้านะครับ หรือไม่ก็อาจจะทำให้ในบ้านนะครับเป็นที่ที่ไม่มีความสุข แล้วก็ทำให้เวลากลับบ้านเราก็มีความสุขครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนผมก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ผมก็ใช้การ coaching ปลดล็อกนะครับ ซึ่งทำให้พอเราปลดล็อกความเครียดต่างๆนะครับ ที่เคยมีอาจจะมีปมที่เคยทะเลาะกับน้องสาวเรา อาจจะมีปมที่เรามีปัญหากับแม่เรา อาจจะมีปมที่เรามีปัญหากับผู้หญิงในชีวิต พอเราได้ปลดล็อกไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะสื่อสารกับภรรยาและคนในบ้านได้ดีขึ้นนะครับ ทำให้สื่อสารได้ไม่ต่างกับคนนอกนะครับ แล้วก็ทำให้ชีวิตครอบครัวก็มีความสุขมากขึ้นกลับมาบ้านเหมือนได้ชาร์จแบต แล้วก็ทำให้มีพลังในการออกไปทำงานนะครับ เพราะว่าที่เราควรจะทำดีที่สุดก็คือคนในบ้าน แต่หลายคนไม่สามารถทำได้ เพราะว่าอาจจะมีปมหรืออาจจะมีแผลใจแล้วไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็พิมพ์ พี ซี เข้ามานะครับ ขอให้ทุกคนนะครับสามารถควบคุมอารมณ์ได้ แล้วก็ใช้ชีวิตครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับ รักและห่วงใย สวัสดีครับ